สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่8เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 ให้ชื่อว่าบ้านเก่าคุณยาย เนื้อหาใจความในผักกาดหอมเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ไหนใครครับ ใครที่บอกว่าคนเท่ากันใครครับ เรื่องที่ทิมพิธาถูกขุดโพสต์เก่าๆในอินสตาแกรม และบรรดาด้อมส้มเนี่ยไม่หือไม่อือไม่อยากจะรู้ความจริงว่าคืออะไรเนี่ยนะครับ ทำราวกับว่าโกหกเนี่ยไม่เป็นไร ยก daddy ทิมเอาไว้หนึ่งคน ส่วนคนอื่นเนี่ยเอาถึงตายเลยนะครับ นี่แหละครับ มันคือความลุ่มหลงบดบังความจริง ใช้กับเซเลบกับดาราคนดังได้นะครับแต่ถ้าเอามาใช้กับนักการเมืองเอามาใช้กับประเทศระวังนะครับเดี๋ยวมันจะชิบหายเอานะครับ ผู้แทนปวงชนเนี่ยถ้ามาจากความลุ่มหลงของมวลชน มันก็ไม่ต่างไปจากมวลชนสร้างการเมืองจอมปลอมขึ้นมาสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องใช้คำว่าไม่ตรงปก ได้คนที่ไร้ความสามารถแถมยังเป็นภาระกับประเทศอีกต่างหาก ช่วงนี้เนี่ยนะครับเห็นพูดถึงบ้านเก่าคุณยายกันเยอะเลยก็อยากจะรู้ ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าคุณยายสมัยร.5 จะมีหลานอายุ 43 ปีเป็นไปได้ไหม เรื่องของเรื่องเนี่ยเริ่มเมื่อวันที่ 20 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2558 อินสตาแกรมของผู้ที่ใช้ชื่อว่า @ทิมพิธา โพสต์รูปบ้านแล้วก็ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษ บอกว่า My grandmother used to live in this house almost one century ago แปลว่ายายของผมเนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มาเกือบ1ศตวรรษ บ้านเก่าคุณยาย ประวัติของพิธาเนี่ยเขียนเอาไว้นะครับว่า หลังจากที่บิดาเสียชีวิตด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด พิธาเนี่ยตัดสินใจพักการเรียนและกลับมาประเทศไทยเพื่อดูแลธุรกิจน้ำมันรำข้าวซึ่งเป็นหนี้อยู่ ดูแลธุรกิจนี้ต่ออีก2ปีหลังจากนั้นธุรกิจเริ่มฟื้นตัว แล้วทำให้พิธาเนี่ยกลับไปยังสหรัฐเพื่อ ไปศึกษาต่อให้สำเร็จปริญญาโทในปีพุทธศักราช 2554 พิธาเนี่ยยังเป็นกรรมการบริหารบริษัทแกร็บประเทศไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ถึงปี 2561 เป็นอันว่าโพสต์นี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่พิธาจะเข้าสู่การเมืองนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงเรื่องบ้านเก่าคุณยายแต่อย่างใดนะครับผู้รู้อย่างเทพมนตรีลิมปพยอมเนี่ยสามารถเล่าเรื่องบ้านคุณยายตามรูปที่พิธาเนี่ยโพสต์ไว้ซึ่งจริงๆแล้วคือจวนของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่พระตะบองประเทศกัมพูชา เทพมนตรีเขียนเอาไว้อย่างดีที่สุดเลยนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับ เทพมนตรีบอกว่าพิธาเนี่ยควรจะมาขอขมาเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและทายาทในตระกูลอภัยวงศ์นะครับ การไปอ้างว่าตึกจวนสมุหเทศาภิบาลมณฑลบูรพาเมื่อแรกสร้าง ไปอ้างว่าเคยเป็นที่พำนักหรือบ้านคุณยายเนี่ยหมายถึงคุณยายของพิธาจะต้องเป็นบุคคลสำคัญเกี่ยวข้องกับคนในตระกูลอภัยวงศ์เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ต้องเป็นบรรพบุรุษของคนในตระกูลอภัยวงศ์ไม่สายใดก็สายหนึ่งนี่แหละครับ เมื่อปรากฏว่าทายาทคนในตระกูลอภัยวงศ์เขาออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จักคุณพิธาแล้วก็ไม่เคยนับเป็นเครือญาติเลยและคนในตระกูลเขาเนี่ยมีรหัสประจำตัวเมื่อแรกเกิดคำถามที่ตามมาก็คือว่าคุณพิธาเนี่ยมีคุณยายเป็นบรรพบุรุษอยู่ในตระกูลนี้แล้วคุณแม่ ใช้นามสกุลอภัยวงศ์ด้วยหรือเปล่าครับ และรหัสประจำตัวคุณพิธาเนี่ยหมายเลขอะไรครับ การที่จะไม่ตอบคำถาม มันคือการไม่แสดงความรับผิดชอบในฐานะผู้แทนราษฎรที่ชิงชัยในศึกเลือกตั้งแต่มีปัญหาเรื่องปากมากปากมันพูดสนุกปากมีปัญหาเสมอมา สังคมไทยเนี่ยคงจะไปคาดหวังอะไรกับคนเยี่ยงนี้ไม่ได้หรอกครับคุณพิธาพูดถึงตึกหลังงามศิลปะแบบโคโลเนียน สร้างขึ้นในช่วงระยะเวลาที่สยามเนี่ยยังมีปัญหากับอินโดจีนฝรั่งเศส แล้วก็เพิ่งจะเสียดินแดนที่อ้างว่าจะอาศัยพรมแดนธรรมชาติเป็นเส้นแบ่งเขตแดนสุดท้ายในอนุสัญญาปีคริสตศักราช 1904 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงโสมนัสกับราชการงานเมืองที่ว่านี้ ทรงตระหนักถึงปัญหาในระบบการเมืองการปกครอง ทรงมีพระราชปณิธานอย่างวิริยะอุตสาหะในการพัฒนาบ้านเมืองให้มีความทันสมัยทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ ทรงปฏิรูปการปกครองสร้างระบบมณฑลเทศาภิบาลขึ้นมา ด้วยความคาดหวังว่าเราจะต้องไม่สูญเสียดินแดนให้กับอินโดจีนฝรั่งเศสหรือให้กับอังกฤษอีก และบ้านคุณยายที่คุณพิธาอ้างเนี่ยนะครับ คือที่ทำการของมณฑลเทศาภิบาลมณฑลบูรพาซึ่งปกครองท้องที่เมืองใหญ่3เมืองคือเสียมราชศรีโสพลและก็พระตะบอง ผมเลยไม่คิดว่าคุณพิธาเนี่ยจะกล้าดีแล้วแอบอ้างเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดศึกษาประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงเนี่ยก็ไม่สมควรด้วยประการทั้งปวงนะครับที่จะอ้างคุณยายไปล้อเลียนท่านเจ้าของตึกหลังนี้เพราะมันมีความหมายเป็นอนุสรณ์เตือนใจ แรกสร้างตึกหลังนี้เสร็จไม่เกิน2ปีเนี่ยนะครับสยามก็ต้องเสียดินแดน3เมืองในมณฑลบูรพาให้กับฝรั่งเศสตามสนธิสัญญาปีคริสตศักราช 1904 ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและครอบครัวซึ่งเป็นข้าราชการต่างพระเนตรพระกรรณทรงไว้วางพระราชหฤทัยได้ตัดสินใจที่จะเทครัวออกจากพระตะบองไปพำนักในดินแดนตอนในที่เมืองปราจีนบุรี สิ่งที่ลงทุนลงแรงก็เสียประโยชน์โดยสิ้นตึกที่สร้างขึ้นมาต้องมอบให้เป็นส่วนควบให้กับอินโดจีนฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมนำไปเป็นที่ทำการฟรีๆแล้วคุณพิธาเนี่ยเคยคิดไหมครับ ว่าความสนุกปากกับมือที่เขียนเพื่อให้ได้แสงในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นความคิดอย่างไร้มารยาทจริงๆไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจทายาทในตระกูลอภัยวงศ์แล้วก็เป็นการแอบอ้างไปเอาบาดแผลทางประวัติศาสตร์เนี่ยมาใช้เป็นเครื่องสนองตัณหาความอยากดูดีของตนเพื่อให้สาวกเนี่ยได้ปลาบปลื้มกัน ต่อมาครับเจ้าพระยาอภัยภูเบศรท่านก็เลยนำเอาแบบแปลนของตึกหลังนี้เนี่ยเอาไปสร้างที่เมืองปราจีนบุรีอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคงจะรักแล้วก็หวงแหนอาลัยต่อตึกหลังนี้ และตั้งใจมั่นให้ล้นเกล้ารัชกาลที่5ประทับแต่พระองค์เสด็จสวรรคตซะก่อน ผมเลยมองว่าคุณพิธาเนี่ย ควรจะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับ ออกมาสารภาพผิดในครั้งนี้แล้วก็ประกาศขอขมาให้สาธารณชนเนี่ยได้ทราบต่อดวงวิญญาณท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซะถึงจะเรียกได้ว่าเป็นพ่อเทพบุตรจุติมาในโรงยิเกเนี่ยนะครับ นี่เป็นข้อเขียนของอาจารย์เทพมนตรีนิมปพยอมประกาศหอบอกว่า ครับที่จริงเนี่ยผมอยากฟังความสองข้างนะครับแต่น่าเสียดาย อีกข้างหนึ่งเนี่ยอมสากอยู่พิธามีนักประวัติศาสตร์ชั้นเอกที่หนึ่งอย่างชาญวิทย์เกษตรศิริคอยลูบหลังอยู่นี่ครับ ก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวในเชิงประวัติศาสตร์บ้างสิครับแต่ไม่เลยเงียบกริบ ฉะนั้นควักเครื่องคิดเลขมาลองบวกลบคูณหารกันดูกันแล้วกัน พิธาเนี่ยเป็นลูกของพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ ทั้งคู่อายุเท่าไหร่ครับ ทั้งพ่อพิธาและก็แม่พิธาอายุเท่าไหร่ไม่ทราบจริงๆครับถามอากูก็ไม่ได้ความรู้แต่ว่าพิธาเนี่ยเป็นหลานลุงที่ชื่อว่าพดุงลิ้มเจริญรัตน์พดุงเกิดปีพุทธศักราช 2492 พ่อกับแม่พิธาก็ต้องอายุน้อยกว่าพดุงแต่น้อยกว่าเท่าไหร่ไม่ทราบ แล้วก็มีแนวโน้มว่าแม่ของพิธาเนี่ยอายุจะน้อยกว่าพงศักดิ์นะครับ หรือโอกาสที่อายุจะมากกว่าพดุงก็มีน้อยมากๆฉะนั้นเอาเป็นว่ายืนพื้นที่ปี 2492 แปลว่าคุณยายพิธาซึ่งก็คือแม่ของแม่พิธาเนื่องจากจวนเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยถูกรัฐบาลกัมพูชา ในปกครองของฝรั่งเศสยึดไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ตอนที่ประเทศไทยต้องยอมเสียมณฑลบูรพา ซึ่งได้แก่เมืองพระตะบองเสียมราชศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสในสงครามรศ112 หรือปีพุทธศักราช 2436 ซึ่ง ถ้าคุณยายพิธาอยู่ที่บ้านหลังนี้จริง แปลว่าต้องอยู่ก่อนปี 2436 นะครับ ไม่ทราบว่าปีนั้นเนี่ยคุณยายอายุเท่าไหร่ครับถ้า1ขวบก็เท่ากับว่าคุณยายเนี่ยมีลูกตอนอายุ56เป็นอย่างต่ำนะครับ ถ้าอยู่ตอนสาวๆก็อายุ 20-30 ก็บวกเข้าไปในทางการแพทย์เนี่ย เขาบอกว่าโรคหลอกตัวเอง โรคโกหกเก่งเนี่ย มันเป็นโรคทางจิตเวช ฉะนั้นการลุ่มหลงกับคนโกหกเก่งเนี่ยถ้าไม่ชิบหายแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะครับ